เคยเล่าเรื่องจุลินทรีย์จาปลวกที่ใช้ในการลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยลงไปได้แล้ว หลายๆคนก็สงสัยมา เอ๊ะ แล้วเชื้อที่เขาว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่สามารถช่วยละลายธาตุอาหารที่ตกตะกอนได้ เช่นซูโดโมแนส อะซิโตแบคเตอร์ แอสเปอร์จิลลัส บาซิลัส แล้วก็อีกหลายๆตัว ที่ว่ามาเนี่ยมันแตกต่างจากจุลินทรีย์จาปลวกยังไง ใช้จุลินทรีย์จาปลวกอย่างเดียวได้ไหมหรือจะต้องไปสรรหาอย่างอื่นมาใช้ อย่างแรกทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าในจาปลวกที่เราไปควักออกมาจากรังเขาเนี่ยแล้วก็เอามาขยายก่อนที่เอาไปใช้จะบอกว่าในนั้นเนี่ยเขาจะมีกลุ่มจุลินทรีย์เยอะแยะมากมายเลยนะคะทั้งยีสต์เชื้อราแบคทีเรียโปรโตซัว ทั้งกลุ่มที่ใช้ในการย่อยสลายกลุ่มที่ป้องกันโรคจะบอกว่าคุณสมบัติเด่นของเขาคือการย่อยค่ะ ย่อยได้ถึงขั้นย่อยบ้านได้เป็นหลังๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ผลพวงจากการย่อยไอเศษซากต่างๆที่เขาย่อยออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างดินน้ำย่อยแล้วก็สารคัดหลั่งที่ออกมาจากตัวของจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการทำให้ต้นไม้เนี่ยโตดีควบคุมเชื้อโรคได้ด้วย นี่ก็คือที่ไปที่มานะคะ ที่ว่าใส่แล้วก็คือแบบทำให้ต้นไม้สวยอะไรอย่างนี้แต่อย่าลืมว่าจาปลวกแต่ละที่ที่ไปเอามาเนี่ยมันต่างกันนะคะ เอามาหลากหลายพื้นที่แต่คุณสมบัติบางอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะ และปริมาณจุลินทรีย์กลุ่มจุลินทรีย์ที่อยู่นะมันก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยเอาเป็นว่ามันดีก็แค่นั้นเอง แต่กลุ่มจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยละลายธาตุอาหารที่ตกตะกอนในดิน บางตัวก็ตรึงไนโตรเจนได้แล้วบางตัวก็สามารถที่จะละลายธาตุอาหารที่ตกตะกอนได้ อย่างอะซิโตแบคเตอร์อะโซสไปเรรัมจะมีคุณสมบัติที่ครบทั้งสองเลยเรียกจุลินทรีย์พวกนี้ว่าจุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารในดิน แล้วทีนี้มันต่างจากจุลินทรีย์จาปลวกยังไง คืองี้เขาได้ไปสังเกตว่าบางต้นเนี่ยที่เขาไม่ได้ใส่จุลินทรีย์จาปลวกเข้าไปเขาก็มีการเจริญเติบโตแล้วก็สวยตามปกติ เขาก็เลยเอาดินที่อยู่ตรงรากตรงนั้นนะคะไปดูว่ามันมีอะไรแล้วก็เจอพบว่าอะโซสไปเรรัมอะซิโตแบคเตอร์จุลินทรีย์พวกนี้นะคะมันสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมดูดซับธาตุอาหารเข้าไปในรากได้ มีการตรึงไนโตรเจนได้เอง แล้วก็ละลายธาตุอาหารที่ตกตะกอนในดินเนี่ยเอามาเป็นประโยชน์ให้กับต้นไม้ได้ดีเลยล่ะค่ะ ต่างจากจาปลวกที่ว่ามันเป็นเชื้อที่คัดออกมาแล้ว ส่วนไอ้จาปลวกเนี่ยคือเขาควักออกมาทั้งยวงก็เป็นทั้งยวงอย่างนั้นเลยค่ะ ส่วนไอ้ที่เขาคัดออกมาเออมันก็ต้องรู้นะว่าอืมมันเป็นตัวดีที่สุดอะไรอย่างนี้ คัดเลือกออกมาแยกจากเชื้อตัวอื่นนะ ไม่มีตัวอื่นปนอะไรแบบนี้ละค่ะ ถามว่ามันดีทั้งสองอย่างไหมมันก็ดีทั้งสองอย่างนะคะทีนี้จะใช้อะไรดี ในโลกนี้มันมีตัวเลือกให้เราเลือกออกมาได้แบบหลากหลายมากเลย จงภูมิใจว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ อย่างการเลือกคู่ผัวเมียดีแล้วที่เราไม่ถูกจับคลุมถุงชน ถ้าในสวนของเรามันมีปลวกเยอะก็แค่ไปจกออกมาเพาะเลี้ยงเองได้ ประหยัดไม่ต้องจ่ายตังค์ ส่วนใครที่ไม่มีอย่างเรานี่ค่ะ ถูกขุดรังปลวกแบบถอนรากถอนโคนเลยจะไปหายาที่ไหนมาใช้ล่ะคะในเมื่อมันไม่มีเหมือนชาวบ้านเขาเราก็แค่เลือกอันไหนที่มันสะดวกได้ละค่ะสาธยายซะยาวเชียวเอาเป็นว่าสะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นเลยค่ะ